มีลมหายใจ แต่เหมือนตายทั้งเป็น อายกระเด็นตกทางหักน้อง มาเฮ็ดกันคักแท้ใจ พาคนใหม่มา ห้อง ลงมือกันยองหัวใจอายนั้น มาปานแผ่นดินปีนบ่มีลางเขา อายต้องเจ็บปวดร้าวแบบสุดเฉียบพลัน คำที่เจ้าเว้ามา ได้ยินแล้วอยากตายตรงนั้น บอกว่าเราจบกันอายมันไม่ใช่ คำว่าไม่ใช่ มาบอกอะไร ตอนนี้ บอกคิดแน่ติ ชีวิตนี้อายบ่มีภัย เจ็บมอตายคืนฟื้นรับตัวเองบ่ไหว สิให้อายอยู่จังใด เมื่อเจ้าทิ่มอายไปแล้ว อายผิดอีหยัง คือมาโหดคักแท้ เฮ็ดป่านคนบ่เคยแค่กันเลยจักแนว อายมันเก่าแม่นบ่ คนใหม่สุดยอดคักแล้ว เลยเว้าง่ายป่านแมวแนวคนเบิดใจ
ตอนนี้ไปจากใครจากกูจากเขา
ลำปางนะครับเจ้าแรกเลยนะครับชุดนี้นะครับ
มึงเลยแล้วก็เมาหนีไปกับมัน
ยังไม่ เพิ่ม mix นะครับอยู่ที่
รวยกว่าใครกว่ากูกว่าเขารวยแล้วก็มาพูดเยอะยัน
16,500 ตัวนี้เพิ่ม mix เข้าไปอีกนะฮะ
สักวันเถอะไอ้มันทิ้งมาหากู
เพิ่มช่องเข้าไปอีกนะครับเป็น 4ช่องนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับตัวนี้เพิ่ม ตัว4ช่องไปก็บวกอีกประมาณ400บาทนะครับเป็น 16,900 บาทนะครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ 16,900 บาทชุดนี้จะได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็มีไม้นะครับไม้อีก 1,900 นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอร์สรุ่นใหม่เลยนะครับ จะมีแยก sub bass นะครับ check one นะครับ mix ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเก่าก็จะเป็น 2 ช่องใหม่นะครับผม ตัวนี้เพิ่ม action เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Deacon เลยนะครับของ USA เสียงกลางมี network นะครับ ตัวนี้ 12 นิ้วนะครับ สีระเบิดสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้กันน้ำได้เลยนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ อย่าไปจุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง เราแถม rack ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ rack สวยๆเลยนะครับ ยังไงก็ สนใจนะครับทักเข้ามานะครับ 0931178684 นะครับ เรายังส่งกันทั่วประเทศนะครับ ตลอดนะครับผม ตัวนี้งานสวยๆคุณภาพนะครับ ชุดที่ 2 แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเพลงกันนะครับ ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่ลำปางนะครับ ชุดนี้ 16900 นะครับ เบาเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวจะได้พาชมงานสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นหูจับเหล็กนะครับ ไม่ใช่พลาสติกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็ นี่นะครับ งานสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้กลางผมกูปรินเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเบส15 นิ้ว 2 ใบ 12 2 ใบนะครับ แล้วก็ได้ rack 1 ตัวนะครับ ไมค์ลอยตัวนี้ก็อีก 1,900 นะครับ ไม่เกี่ยวกับ 16,900 นะ ตัวนี้ก็คือเพิ่มมาอีก 1,900 บาทนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ สนใจโทรเข้ามาครับ 0931178684 นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ จุดนี้ 16,900 นะครับ เสียงถูกใจนะครับพี่
ถูกใจครับ
โอเคครับ ยังไงก็แวะเข้ามานะครับที่ลำปางนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมส่งพิกัดให้นะครับว่าบ้านที่เขาอยู่ แถวไหนนะครับ